โอ้ดูนี่ดูนี่เนี่ยดี
โอ้
เยอะจัง หมดแล้ว
คุณจูดไม่เห็นดูค้างคาวเลย
โอ้เป็นสายไปดูนู่น
มองไม่เห็น
แหมเรามา
ไม่ทันแล้วล่ะแอน
เนี่ยเกือบ
ถ่ายไม่ทันแล้ว
โอ้โหดูนั่นออกจากนู่นเห็นไหมออกมาจากนู่น
เพียบเลยออกมาจากรูเหรอแม่ใช่จากถ้ำนู่น
ใช่ ไง
อุ้ยมาอีกฝูงนึงแล้ว ยังกับแมลงน่ากลัวน่ากลัว
ดูนั่นน่ะเป็นลูกเลยเป็นวง
อุ้ยมาเป็น
สวยจัง
มาเป็นกลมกลมเลย
เป็นลูกรา
เป็นก้อน
มาทันเวลา
ของใส่เต็นท์นี้
ไปนอน
เดี๋ยวนอนสองเต็นท์นี้
อ่ะแล้วเต็นท์นนเต็นท์ใครเขาจัดให้เหรอ
อ๋อมีสองเต็นท์
ก็จัดที่เต็นท์
อ๋อ VIP มากๆเลยคุณพ่อ
แหม
ดูนั่นนั่นมานั่นเป็นลูกนั่น
น้อง
เต็มเลยนู่น
อุ้ยมาเป็นแบบเกลียวคลื่นเลย
เนอะเท่ไปเลย
แบบทำให้นึกถึง
ของเราเยอะ
หนังน่ากลัวน่ากลัว
ไปเก็บตรงนั้น
เดี๋ยวขึ้นไปบนรถ
เอาไปเอาของกินมา
อุ้มไปด้วยถ่ายไปด้วยได้ไหมโอ๊ยเอาไปฝนจะเห็นไหม ได้ยินเสียงกระพือ